มีข้อมูลล่าสุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเอ่อปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาบอกว่าพนักงานเกินครึ่งเลยนะ รู้สึกหมดไฟ
ค่ะ เกินครึ่งนี่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยเลยที่บอกว่ามันกระทบกับงานโดยตรงเลย
ใช่ครับ คือภาวะนี้มันไม่ใช่แค่แบบเหนื่อยๆเพลียๆนะครับ แต่เป็นความเครียดจากงานที่มันสะสมนาน
อืม คล้ายๆกับเป็นภาวะซึมเศร้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานโดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ค่ะ
ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยครับ ดูว่าเอ่อข้อมูลต่างๆที่มีเนี่ยบอกสาเหตุ อาการแล้วก็วิธีรับมือไว้ยังไงบ้าง เพื่อให้เราแบบกลับมามีพลังทำงานกันได้อีกครั้งนะครับ
ดีเลยค่ะ
งั้นเริ่มที่สาเหตุก่อนเลยไหมครับ ข้อมูลที่รวบรวมมานี่ชี้ไปหลายอย่างเลยที่คุ้นๆกันก็ปริมาณงานที่มันมันล้นมือไป
ใช่ค่ะ อันนั้นคลาสสิกเลย งานเยอะเกินไปหรือบางทีก็เป็นงานที่แบบมันไม่ท้าทายแล้วอะค่ะ รู้สึกจำเจ
อ๋อ ครับครับ แล้วก็เรื่องความคาดหวังสูงๆ แต่ทรัพยากรแบบไม่ support อันนี้ก็เจอบ่อยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็สภาพแวดล้อมในที่ทำงานด้วยนะคะ บางที่อาจจะแบบไม่ค่อยน่าอยู่เท่าไหร่ หรือที่เรียกว่า toxic นะคะ
บรรยากาศไม่ดี ขวัญกำลังใจต่ำๆ หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้า
ค่ะ ทั้งหมดนี้ส่งผลได้หมดเลย แล้วก็อย่าลืมปัจจัยส่วนตัวด้วยนะคะ อย่างการพักผ่อนไม่พอ
อืม การดูแลตัวเองน้อยไป หรือบางทีตารางงานมันแน่นเกิน
ค่ะ หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพอื่น ๆ แฝงอยู่ด้วยก็ได้ที่ทำให้เรารับมือกับความเครียดได้น้อยลง
โหหลายปัจจัยมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ มันมักจะมาพร้อม ๆ กันหลายอย่างนะคะ ไม่ค่อยมีสาเหตุเดียวโดด
ครับ